กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดอยากได้แนวทางนะคะ แนวทางฝันนะคะ ถ้าฝันแล้วจำได้นะคะ ก็จะมาพูดนะคะในบ้าน ถ้าฝันแล้วจำไม่ได้ก็คือไม่พูดเลยนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ เน้นว่าฟรีนะคะ เผื่อใครอยากสอบนะคะ อยากสอบเรียนฟรีนะคะ เบิ้ลนะคะ สองสองหลุดนะคะ หกแปดหลุด ศูนย์เจ็ดหลุดนะคะ สามสองก็หลุด เบิ้ลเจ็ดเจ็ดก็หลุดนะคะ สองเก้ามาตัวกลับนะ มาชุดเน้นนะคะ สามศูนย์หลุดนะคะ สามสี่ก็หลุดนะคะ สรุปแล้วนะคะ มาตัวเดียวเหมือนกันกับเม็ดเดียวนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ชุดเด่นนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ แปดห้าห้าแปดที่จริงหนึ่งสี่ไม่ค่อยอยากจะเอานะ มันมายากนะพี่น้อง หกศูนย์ศูนย์หกนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็จะเป็น หนึ่งสองสองหนึ่งนะ อันนี้แถมนะ หนึ่งแปดกับหนึ่งสามก็เป็นตัวเดียวกัน อันนี้แถมนะพี่น้อง หนึ่งแปดหนึ่งสามนี่แถมนะ เดี๋ยวมองไม่เห็นว่าน้องสาวโซคิดตู่ถ้ามานะคะไปแล้ว อย่าลืม เก้าศูนย์ กลับตัวเดียววันนี้ นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ขาตั้งกล้องก็พังพี่น้องเมื่อวาน โอ้ยน้องนางสาวโซ่นะเผื่อใครอยากเข้าบ้านนะคะ เอาแนมไม่เห็นอีกอืม จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า